ขณะเดียวกันท่านเองก็เจริญในคุณธรรมเหล่านี้แล้วก็เพิ่มพูนคุณธรรมเหล่านี้อยู่ตลอดเวลาโดยปกติท่านก็ดำรงอยู่ในฌานและวิโมกข์ภาคเพียรปฏิบัติอยู่ในฌานวิโมกข์ดำรงมั่นอยู่ในสมาธิทำสมาบัติให้เจริญอย่างวสีภาวะชำนาญในการเข้าอ่านออกเป็นต้นจนถึงมีอภิญญาอันเป็นโลกิยะ ให้ถึงความชำนาญบรรลุที่สุดแห่งปัญญาก็คือท่านท่านมีปัญญาปกติแล้วเป็นผู้ที่มีทั้งสุตะจินตะและภาวนามยปัญญาแต่ปัญญาเหล่านั้นก็บอกว่ายังไม่คมเป็นที่พอใจ ทำยังไงจะให้ปัญญาเหล่านั้น แหลมคมจนเป็นที่พอใจละเอียดลึกซึ้งได้อย่างพอใจก็เพิ่มฌานเพิ่มวิโมกข์เพิ่มสมาธิเพิ่มสมาบัติเนี่ยนะเพิ่มอภิญญาเพื่อจะทำกำลังแห่งปัญญาให้ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นโลกิยะปัญญานั้นนะก็ต้องอาศัยภาวนาปัญญาคือมีปัญญาที่จะเจริญสมถะภาวนาจนได้โลกิยะอภิญญาญาณ คืออะไรบ้างเช่นอิทธิวิทยานญาณที่แสดงฤทธิ์ได้ทิพโสตะธาตุญาณญาณที่มีหูทิพเจโตปริยญาณรู้วาระจิตของผู้อื่นปุเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติได้ทิพจักขูญาณเห็นสัตว์เกิดสัตว์ตายยะถากรรมหมู่ปะคะญาณญาณที่อย่างรู้ในกรรมและผลของกรรมของสัตว์ทั้งหลายด้วยของตัวเองด้วยและอนาคตังสญาณเป็นผู้ที่รู้อนาคตนะรู้อนาคตอย่าง อย่างทำไมเขาจึงเรียกว่าเมืองกบิลพัสเนี่ยนะหรือเมืองกบิลพัสเนี่ยก็เนื่องจากฤาษีไปอยู่ตรงนั้นมาก่อนนนะฤาษีคือพระโพธิสัตว์นี่อยู่ตรงนั้นแล้วท่านรู้ด้วยว่าอนาคตเมืองตรงนี้จะเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่ก็บอกให้ให้สร้างเมืองตรงนี้ ให้สร้างเมืองตรงนี้ มันก็เป็นคนที่คือรอบรู้ในอนาคตว่าอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ยนะก็ กำลังแห่งอภิญญาแสดงฤทธิ์ได้มีหูทิพรู้วาระจิตของผู้อื่นระลึกชาติได้เห็นสัตว์เกิดสัตว์ตายเห็นหมู่สัตว์ที่เป็นไปตามกรรมรอบรู้ต่อไปว่าอนาคตเนี่ยคืออะไรเนี่ยนะรอบรู้อนาคตนั้นเป็นอย่างไร อันนี้ก็เนื่องจากอาศัยฐานคืออภิญญาสมาธิ สมาบัติฌานวิโมกข์เป็นตัวที่ทำให้มี ให้หนุนปัญญาให้มีกำลังอย่างแรงกล้าเมื่อปัญญาแรงกล้าขึ้นเท่าใด ก็อบรมสะสมญาณ เพื่อเพื่อให้เจริญปัญญาทั้งที่เป็นโลกิยะและเป็นอุปนิสัยต่อไปแห่งโลกุตระปัญญาเนี่ยนะ นั้นสรุปว่าคุณธรรมเหล่านั้นตามที่ที่กล่าวมาแล้วเนี่ยนะที่จะต้องการเพิ่มพูนทั้งสุตมยปัญญาจินตามยปัญญาภาวนามยปัญญาจนได้อภิญญาทำกิจรอบรู้ทั้งหลายได้เนี่ยเบื้องต้นต้องทำยังไงท่านก็บอกว่าชั้นแรกเลย ต้องสะสมในการเรียนรู้ก่อนเนี่ยนะสะสมความรู้ความเข้าใจให้เพียงพอนะเรียนให้พอสอบถามในความรู้ที่เป็นพื้นฐานเรียนวิชาพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นขันธ์อายตนะธาตุอินทรีย์สัจจะปฏิจจสมุปบาทเป็นต้นเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นแหล่งโคจรแห่งภาวนามยปัญญาที่เรียกว่าทิฏฐิวิสุทธิกังขาวิตรณวิสุทธิเนี่ยนะว่าอันเนี้ยเป็นแดนโคจรแห่งวิปัสสนาปัญญาทั้งหลายทีนี้ถ้าใจไม่ตั้งมั่นพอที่จะวิจัยสิ่งเหล่านั้นได้ย้อนกลับมาหาวิสุทธิที่เป็นราก คือศีลวิสุทธิกับจิตตวิสุทธิเนี่ยนะศีลที่เป็นเหมือนกับรากแก้วหรือสมาธิเป็นสิ่งที่ตั้งมั่นเนี่ยนะเป็นตัวที่ตั้งมั่นนั้นศีลทั้งศีลทั้งสมาธิเป็นรากฐานที่ทำให้เกิดความมั่นคงแล้วก็เจริญวิสุทธิทั้งห้าอีกที่เป็นร่างให้สมบูรณ์ เจริญทิฏฐิวิสุทธิคือความหมดจดแห่งความเห็นเห็นว่าสัพพะสังขารทั้งปวงเนี่ยนะเห็นว่าทั้งหมดเลยในโลกนี้คือสังขารธรรม นะเห็นว่าเป็นสองก็คือนามกับรูปเห็นเป็นสามก็คือที่ตั้งแห่งเวทนาสามเห็นเป็นสี่ก็คืออยู่ด้วยอาหารสี่ประการขยายออกมาก็คือขันธ์ห้าเป็นไปตามอายตนะหกปฏิสนธิตามวิญญาณทิฏฐิเจ็ดเนี่ยนะดำรงอยู่ด้วยต้องรับกระทบกับโลกธรรมทั้งแปดอยู่ในภูมิเป็นที่อยู่คือสัตวาสเก้าอายตนะที่เป็นโลกิยะก็มีอายตนะสิบขยายออกไปก็เป็นอายตนะสิบสองถ้าแบ่งเป็นหมวดธาตุทั้งหลายก็คือธาตุสิบแปดเนี่ยนะจนมีความเห็นที่เข้าใจอย่างพื้นฐานอย่างดีแล้วก็ข้ามความสงสัยว่าทั้งอดีตอนาคตหรือปัจจุบันก็คือขันธ์อายตนะธาตุนั่นแหละอดีตก็คือขันธ์ธาตุอายตนะและปัจจัยอนาคตก็คือขันธ์ธาตุอายตนะและปัจจัยปัจจุบันก็ขันธ์ธาตุอายตนะและปัจจัยพิจารณาไปเท่าใดสติปัญญาก็แหลมคมเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเกิดปีติปราโมทย์เข้าใจได้เลยว่าปีติปราโมทย์เป็นต้นไม่ใช่ตัวมรรคผล ก็เลยปฏิบัติอยู่ในอนุปัสสนาทั้งหลายอบรมอนุปัสสนาทั้งหลายซึ่งเป็นปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิเป็นญาณเครื่องปฏิบัติเพื่อให้บรรลุมรรคผล อนุปัสสนาทั้งเจ็ดที่เจริญบริบูรณ์ญาณทัศนวิสุทธิคือโสดาปัตติมรรคเป็นต้นก็บริบูรณ์ พันวิธีการปฏิบัติเหล่านี้เนี่ยนะท่านก็กล่าวบอกว่าใครต้องการรายละเอียดนะศึกษาวิสุทธิมรรคนะเพราะวิสุทธิมรรคกล่าวทั้งศีลสมาธิและปัญญาเรียกว่าศีลนิเทศสมาธินิเทศและปัญญานิเทศเนี่ยนะท่านก็ถ้าดูรายละเอียด แต่ว่าในวิสุทธิมรรคทั้งศีลนิเทศสมาธินิเทศปัญญานิเทศโดยมากเรียบเรียงเพื่อสาวก แต่พระโพธิสัตว์ทั้งหลายก็ต้องกล่าวถึงศีลสมาธิปัญญาตามในสิ่งเหล่านั้นเหมือนกันแต่พระโพธิสัตว์ทั้งหลายเรียนวิสุทธิมรรคด้วยใจกรุณา เพื่อที่จะช่วยปลดเปลื้องสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากทุกข์เห็นหมู่สัตว์ทั้งหลายเขาปฏิบัติอยู่ในข้อปฏิบัติที่ผิดๆศึกษาวิสุทธิมรรคเพื่อแนะแนวทางให้เป็น ความปฏิบัติที่ถูกเนี่ยนะคืออย่าลืมว่าอย่างพระโพธิสัตว์ทั้งหลายถ้า บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาหรือเกิดในสมัยที่มีพระพุทธศาสนาท่านเหล่านี้โดยมากทรงพระไตรปิฎก เมื่อท่านทรงพระไตรปิฎกพระไตรปิฎกก็คือวิสุทธิมรรคนั่นแหละนะวินัยก็คือศีลพระสูตรก็คือสมาธิอภิธรรมก็คือปัญญาก็แนะแนวในศีลสมาธิปัญญาบอกวิธีปฏิบัติเพื่อทำโสดาปัตติผลให้แจ้งสกทาคามีผลเป็นต้นให้แจ้งด้วยใจที่กรุณาเพิ่มพูนการเรียกว่าธรรมขานะการกล่าวธรรมเนี่ยนะการกล่าวธรรมของตัวเองให้ชำนาญให้บริบูรณ์ด้วยมีใจกรุณามุ่งปลดเปลื้องทุกข์ให้แก่สัตว์ทั้งหลายด้วยเนี่ยนะ พระโพธิสัตว์ทั้งหลายก็อบรม สมถวิปัสสนาอยู่ในแค่ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิเท่านั้น เรียกว่าอนุปัสสนาเจ็ดบริบูรณ์แต่ไม่ถึงอริยมรรค คือยังไงก็ไม่ถึงโคตรภูญาณและก็ มัคคญาณเพราะท่านจะหยุดแค่สังขารุเปกขาญาณเนี่ยนะหยุดแค่ไม่ยอมให้มรรควิถีเกิดขึ้นหรือมรรควิถีไม่ยอมเกิดเพราะอะไรเพราะใจมันคล่องที่จะเป็นพระพุทธเจ้าก็จะเรียกว่าเป็นเครื่องกั้นก็ได้เรียกว่าโพธิสัตว์เนี่ยนะคล่องอยู่ในโพธิญาณจนไม่เหลียวแลสนใจสาวกโพธิญาณไม่สนใจในปัจเจกโพธิญาณมุ่งแต่สัมมาสัมโพธิญาณไอ้ใจที่มุ่งอย่างนั้นก็เลยบอกว่าอันนั้นก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอาบรรลุแบบนี้ก็ไม่เอานั่นก็ไม่เอาเพราะจะเอาแบบนั้นอ่ะ เหมือนกับว่าอย่างคนที่ต้องการแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์จะให้แสงไฟเท่ากับแสงสปอตไลท์แสงนีออนแสงอะไรยังไงก็ไม่เอาจะขอเอาเท่าดวงอาทิตย์น่ะถ้าสว่างเท่านั้นจึงจะเอาถ้าสว่างน้อยกว่านั้นไม่เอาพันท่านต้องการเพิ่มพูนแต่สติและปัญญามุ่งที่จะช่วยตัวเองให้พ้นจากทุกข์ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นให้พ้นจากทุกข์เนี่ยนะ อันหนึ่งเพราะพระมหาสัตว์คือพระโพธิสัตว์เนี่ยบำเพ็ญบารมีเพื่อสัมมาสัมโพธิญาณ พึงเป็นผู้ประกอบความขวนขวายตลอดกาล ความขวนขวายก็คือคนขยันนั่นแหละภาคเพียรพยายามตลอดกาลเพื่อให้บารมีเต็มบริบูรณ์เกี่ยวเนื่องกันไปเนี่ยนะเกี่ยวเนื่องกันไปคือถ้าอย่างว่าถ้าไม่ภาคเพียรจริงๆเลยนะไม่ใช่คนขยันเนี่ยจะมีเอาอะไรมาให้ทานเอา ให้หน่อยหนึ่งก็หมดแล้วเพราะฉะนั้นจะต้องเป็นคนที่ขยันทำมาหาเลี้ยงชีพจนเพียงพอที่จะมีทรัพย์ให้ทานได้บ่อยและต่อเนื่อง อย่างนี้อย่างที่หนึ่งอย่างที่สอง ถามว่า ไม่ติดพันในโภคทรัพย์เหล่านั้นยังรักษาศีลได้อะเนี่ยยังรักษาศีลได้แล้วก็มีใจน้อมออกจากวัฏฏะทั้งหลายเนี่ยนะด้วยการเจริญเนกขัมมะรอบรู้ในเหตุในผลรอบรู้โดยประการทั้งหมดเจริญปัญญาแบบผู้ที่มีปัญญารอบรู้และภาคเพียรขวนขวายอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะเพื่อให้บารมีเนี่ยเต็มเปี่ยมก็คือสร้างทาให้ทานเพื่อทานให้ทานเพื่อทานให้ทานเพื่อศีลให้ทานเพื่อสมาธิให้ทานเพื่อปัญญารักษาศีลเพื่อเพิ่มพูนบุญเรื่องทานรักษาศีลเพื่อศีลรักษาศีลเพื่อเนกขัมมะรักษาศีลเพื่ออบรมปัญญาเนี่ยนะทำทุกอย่างเพื่อหนุนบุญหนุนบุญเพิ่มพูนบุญอยู่ตลอดเวลาเพิ่มเรียกว่าเพิ่มบารมีเพิ่มพูนพุทธการกะธรรมเพิ่มพูนธรรมที่จะทำให้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นตลอดเวลาพระโพธิสัตว์จะพิจารณาทุกวันว่าวันนี้เราสะสมบุญยสมภารอะไรบ้าง สะสมบุญอะไรไว้บ้างวันนี้วันนี้ทำบุญอะไรบ้างนะคำถามประเภทนี้จะมีตลอดวันนี้ได้บุญอะไรบ้างทำบุญอะไรบ้างพอไหมที่จะเป็นพระพุทธเจ้าเจริญวันนี้เท่านี้แค่นี้เมื่อไหร่จะเป็นพระพุทธเจ้าก็เลยเป็นคนพวกกระหายบุญว่างั้นนะสั่งสมบุญอยู่ตลอดเวลาที่จะเพิ่มพูนบุญให้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ยังคิดว่าวันนี้เราสะสมความรู้อะไรบ้างมีความรู้อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นไหมความรู้เก่าที่มีอยู่มันแตกฉานเพิ่มพูนขนาดไหนความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่าเนี่ยนะนั้นก็เลยเรียกว่าคุณธรรมสองอย่างก็คือบุญญาญาณสัมภาระสะสมบุญและสะสมปัญญาเพื่อให้บุญและปัญญาเหล่านั้นเจริญงอกเงยงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไป อันนี้นี่เรียกว่าพิจารณาประโยชน์ตนพิจารณาประโยชน์ตนว่าเราจะเพิ่มพูนบุญเพิ่มพูนญาณอะไรบ้างในวันนี้หรือวันนี้เนี่ยเราได้เพิ่มบุญเพิ่มปัญญาอะไรบ้าง นี่ในที่หนึ่งในที่สองถ้าเกี่ยวกับคนอื่นเราจะทำประโยชน์ให้ผู้อื่นอย่างไรดีเราจะช่วยเหลืออะไรเขาบ้างมีอะไรที่จะต้องช่วยเหลือผู้อื่นบ้างทำความอุตสาหะเพื่อประโยชน์แก่สัตว์ทั้งหลายก็คือน้อมว่าจะช่วยให้ประโยชน์ในโลกนี้เขาสำเร็จได้อย่างไรช่วยให้ประโยชน์ในโลกหน้าช่วยให้เขาสำเร็จประโยชน์อย่างยิ่งได้อย่างไรก็อุตสาหะเพียรเพื่อประโยชน์แห่งสัตว์อื่น พระโยคาวจรคือพระโพธิสัตว์เนี่ยนะไม่มีใจคำนึงถึงร่างกายและชีวิตสละวัตถุอันเป็นที่หวงแหนของตนเพื่อจะช่วยสัตว์แม้ทั้งปวงเนี่ยนะเรียกว่าแม้กระทั่งว่าไม่อาลัยในร่างกายอย่างบางชาติใช่ไหมให้ทานแล้วก็ไม่คำนึงเลยว่าจะตัวเองจะกินอะไรมาให้ไปก่อนแล้วค่อยคิดอีกทีหนึ่งนะขอให้ได้ทำบุญก่อนแล้วค่อยว่าอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าท่านท่านห่วงเรื่องบุญมาก ท่านห่วงเรื่องบุญให้ความสำคัญในเรื่องบุญเรื่องกุศลมากแต่อย่าลืมนะว่าไอ้ของเหล่านี้หมายหมายถึงของของตัวเองนะไม่ใช่ว่าให้เสร็จแล้วครอบครัวเดือดร้อนภริยาเดือดร้อนข้าทาสกรรมกรเดือดร้อนไม่แต่หมายความว่าอะไรที่เป็นของส่วนตัวจริงๆอ่ะจะไม่คำนึงไม่อาลัยไม่อาวรณ์ไม่เสียดายเออแล้วร่างกายเราจะเป็นยังไงแล้วชีวิตต่อไปของเราใครจะเลี้ยงดูเป็นต้นท่านจะไม่สนใจท่านจะไม่สนใจอะไรสักอย่างน้อมไปว่าจะช่วยผู้อื่นได้อย่างไรเท่านั้นเองเรียกว่าเป็นกลุ่มที่เราอุทิศชีวิตเพื่อสัตว์อื่นไม่ใช่อุทิศชีวิตเดียวเนี่ยนะอุทิศชีวิตเพื่อสัตว์อื่นไม่รู้กี่ชาติต่อกี่ชาติกี่ภพต่อกี่ภพเนี่ยนะ หรือท่านทำกรรมด้วยกายด้วยวาจาอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทำกรรมด้วยใจอย่างใดอย่างหนึ่งบุญกุศลเหล่านั้นน้อมไปในสัมมาสัมโพธิญาณถ้าพูดถึงว่าอย่างสมมติว่าสัมโพธิญาณนี่เหมือนทะเลสมมติว่าบุญแต่ละอย่างเหมือนกับเม็ดฝนที่ตกบนยอดเขาเพราะฝนแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดก็หยดเพื่อจะมาเป็นเรียกว่ายังที่ดอนให้มันน้ำชุ่มที่ดอนน้ำชุ่มก็ไหลมาลงที่ลุ่มที่ลุ่มก็น้ำก็เต็มเปี่ยมเพิ่มขึ้นแล้วก็ยังน้ำบ่อน้อยๆให้เต็มยังน้ำบ่อใหญ่ๆให้เต็มแล้วก็สายน้ำที่ท่วมแล้วก็ไหล ไหลไปเรื่อยๆเนี่ยนะก็จากแม่น้ำน้อยเพิ่มมาเป็นแม่น้ำใหญ่เป็นมหาแม่น้ำเรียกมหามหาแม่น้ำเนี่ยเป็นน้ำใหญ่ก็ไหลไปสู่ทะเลโดยส่วนเดียวฉันใดบุญกุศลแต่ละอย่างที่ท่านทำท่านก็เหมือนกับว่าทำเม็ดฝนเนี่ยนะเรียกว่าสร้างเมฆเพื่อให้มีเม็ดฝนที่จะเรียกว่าขูดร่องเพื่อจะให้ไหลไปสู่ทะเลคือโพธิญาณเนี่ยนะทะเลที่จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะบุญแต่ละชาติแต่ละภพนั้นจึงหาประมาณไม่ได้จึงไม่อาลัยอาวรณ์มุ่งบุญมุ่งกุศลมุ่งคุณเรียกว่าทุ่มเททุกอย่างเพื่อเพื่อบุญ ถ้าพูดนะว่าว่าถ้าเราคิดอีกในหนึ่งนะ พระโพธิสัตว์คือใครคือพวกที่เอาแต่ใจตัวเองเอาแต่ใจที่เป็นบุญตัวเองเข้าว่าอย่างเดียวไม่สนใจเรื่องอื่นเป็นหลักนะเรื่องอื่นอะไรก็ช่างมันเถอะเอาแต่ใจที่เป็นบุญของตัวเองเป็นหลัก ถ้าอย่างในโลกนี้คนคนที่เขาทำอะไรทุ่มเทนี่ทำเยอะนะทุ่มเททั้งร่างกายทั้งชีวิตแต่ไม่รู้ทุ่มเทเพื่ออะไรก็ไม่รู้บางทีทุ่มเทเพื่อสร้างสิ่งสักสิ่งหนึ่งทุ่มเทเพื่อสิ่งนั้นเพื่อรูปเพื่อเสียงเพื่อกลิ่นเพื่อรสนี่ทุ่มเทเป็นชีวิตจิตใจเลยเหมือนกันแต่ ท่านเหล่านั้นคือผู้ที่ทุ่มเทบางกลุ่มทุ่มเทเพื่อรูปบางคนทุ่มเทเพื่อเสียงบางคนทุ่มเทเพื่อกลิ่นเพื่อรสเพื่อโผฏฐัพพะแต่พระโพธิสัตว์ทุ่มเททุกอย่างเพื่อใจ เพื่อใจที่เป็นบุญแต่น้อมใจที่เป็นบุญมุ่งต่อโพธิญาณเนี่ยนะมุ่งไปต่อสัมมาสัมโพธิญาณตรัสรู้เรียกว่า ญาณที่รู้ยิ่งสิ่งที่ควรรู้ยิ่งเนี่ยเป็นญาณที่ยิ่งใหญ่จริงๆญาณที่กำหนดรู้สิ่งที่ควรกำหนดรู้ญาณที่ละสิ่งที่ควรละญาณที่ทำให้แจ้งสิ่งที่ควรทำให้แจ้งญาณที่เจริญในสิ่งที่ควรเจริญและเต็มเปี่ยมด้วยคุณธรรมทั้งปวงเนี่ยญาณะนั้นยิ่งใหญ่เรียกว่าสัมมาสัมโพธิญาณที่ยิ่งใหญ่มากมันบุญกุศลทุกอย่างเนี่ยสะสมเรียกว่าเก็บหอมรอมริบทีละบาททีละสตางค์เพื่อจะเอาญาณนั้นน่ะเหมือนว่าใครอยากจะซื้อเครื่องบินเนี่ยนะเรียกว่าเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์เพื่อจะซื้อเครื่องบินลำใหญ่ๆสักลำหนึ่งที่ขนคนเนี่ยออกไปทีละห้าล้านคนเนี่ยลำใหญ่ขนาดนั้นนะขนทีหนึ่งโอ้โห ที่จริงห้าล้านคนเนี่ยนับว่าน้อยเพราะบางสูตรพระพุทธเจ้าแสดงแล้วบรรลุสิบแปดโกฏบางสูตรบรรลุหาประมาณไม่ได้ที่จะขนคนขนได้หนึ่งก็เอาขนได้ร้อยก็เอาขนได้หมื่นได้แสนได้ล้านได้กี่สิบล้านได้กี่โกฏก็เอาขนได้หมดญาณของท่านเนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเพราะนั้นก็เรียกว่าสะสมที่เรียกว่าถ้ามองเป็นบุญแต่ละอย่างเหมือนกับเม็ดเงินเนี่ยนะท่านสะสมอย่างมากมายมหาศาลเพื่อสะสมสัมโพธิญาณเนี่ยนะกว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะโอ้น่าตรัสรู้ตามเนี่ยนะแสดงว่าสิ่งนั้นนี่ยิ่งใหญ่ดีมากเยี่ยมขนาดถึงทุ่มเทขนาดนั้นเนี่ยนะอย่างบางคนก็ทุ่มเทจนตายก็ถือว่าสิ่งนั้นยิ่งใหญ่นี้ท่านตายแล้วกี่ชาติกี่ชาติก็ไม่รู้ถมไม่พอเนี่ยนะ สะสมกว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าทำกรรมทั้งด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจเนี่ยนะโดยพื้นฐานแล้วมีจิตใจพ้นจากกามทั้งหลายที่ยิ่งและยอด หมายความว่าไม่ให้ความสำคัญกับวัตถุกามทั้งหลายเนี่ยนะคือชีวิตของท่านไม่ใช่ไม่รู้จักวัตถุกามแต่รู้จักวัตถุกามแต่ไม่ได้มุ่งที่จะเสวยความสุขอยู่กับวัตถุกามโดยมากก็เอาวัตถุกามเหล่านั้นมาทำบุญอย่างวัตถุที่น่าปรารถนาก็คืออะไรก็คือร่างกายอ่ะร่างท่านก็ยังเอาร่างกายไปทำบุญรูปเสียงกลิ่นรสที่น่าปรารถนาอย่างบางคนเนี่ยสะสมมากอู้เก็บหอมรอมริบจนแต่ท่านเอามาขนทำบุญหมดอย่างเงี้ยนะเรียกว่าเป็นพวกที่น้อมไปเพื่อทำบุญอย่างพูดถึงนะจริยาปิฎกเนี่ย พูดแบบธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยไม่ใช่ให้สาวกทั้งหลายไปเจริญเยี่ยงยอยตามแต่ให้ฟังเพื่อจะได้มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าว่าพระองค์ทำเช่นนี้นะจึงจะได้เป็นพระพุทธเจ้าสำหรับผู้ที่มีอัธยาศัยปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าก็จะได้อาศัยเป็นแนวทางเป็นร่องเป็นรอยที่จะปฏิบัติตามเหมือนการศึกษาจริยาปิฎกของเราทั้งหลายก็ได้ อาศัยเหตุผลหลายประการประการหนึ่งก็คือรู้ว่าพระพุทธเจ้าของเรากว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ทำอะไรบ้างและพระองค์คิดอะไรบ้างตอนที่เป็นพระโพธิสัตว์อย่างตอนที่เป็นพระพุทธเจ้าและพระองค์คิดอะไรบ้างก็จากศึกษาคัมภีร์อุทานนั่นแหละคือความคิดของพระพุทธเจ้าหลายๆอย่างเมื่อเป็นพระพุทธเจ้าแล้วจากการศึกษาจริยาปิฎกศึกษาชาดกเป็นต้นเพื่อให้รู้ว่าตอนที่เป็นพระโพธิสัตว์ท่านคิดอะไรและท่านมีหลักการอย่างไรมีข้อปฏิบัติแต่ละอย่างเป็นอย่างไรทำทุกอย่างมีเป้าหมายชัดเจนแค่ไหนเนี่ยนะมุ่งอะไรกันแน่จนไม่สนใจอย่างอื่นจนไม่รู้ไม่มองว่า สิ่งอื่นหรือสิ่งทั่วๆไปเป็นของที่น่าติดน่าข้องน่าแสวงหาน่าปรารถนาหรือน่าต้องการเนื่องจากว่าท่านมองทุกอย่างเนี่ยนะ เพื่อบารมีเพราะเลยไม่ได้สนใจว่าดอกไม้จะงดงามขนาดไหนและจะติดจะข้องฉันใดใจของท่านก็เป็นฉันนั้นเนี่ยนะ สรุปว่า ผู้ที่เป็นพระโพธิสัตว์โยคาวจรเนี่ยนะเข้าไปตั้งความเป็นผู้ฉลาดในอุบายแล้วปฏิบัติในบารมีทั้งปวงที่ควรทำเนี่ยนะก็รู้รู้วิธีการทำบุญโดยเฉพาะบารมีสิบอย่างหาประมาณไม่ได้ ท่านบอกว่าพึงปรารภความเพียรในประโยชน์ ของสัตว์นั้นๆเนี่ยนะเรียกว่า ปรารภความเพียรในประโยชน์ของสัตว์นั้นๆคำว่าประโยชน์ของสัตว์ทั้งหลายถ้าถ้าแบ่งออกไปแล้วเนี่ยนะประโยชน์มีอยู่สองกลุ่มด้วยกัน ประโยชน์ทางโภคทรัพย์กับประโยชน์ทางอริยทรัพย์เนี่ยนะทำไฉนสัตว์เหล่าอื่นจึงจะเพิ่มพูนเต็มเปี่ยมด้วยโภคทรัพย์เนี่ยนะ เพราะว่าพระโพธิสัตว์ไม่ใช่คิดให้แต่คนอื่นได้อริยทรัพย์นะท่านคิดอยู่เสมอว่าคนอื่นจะบริบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์ได้อย่างไรคนอื่นจะเพิ่ม บริบูรณ์ด้วยแก้วแหวนเงินทองทรัพย์สมบัติเป็นต้นได้อย่างไรเนี่ยนะท่านคิดอย่างนั้นนะไปดูในลักษณะสูตรเนี่ยรู้ว่าท่านคิดอย่างนั้นเนี่ยค่อนข้างมากว่าประชาชนทั้งหลายจะเจริญเพิ่มพูนมีความสุขด้วยโภคสมบัติทรัพย์สมบัติทั้งหลายได้อย่างไรขณะเดียวกันสัตว์ทั้งหลายจะมีอริยทรัพย์ได้อย่างไรทำไฉนเขาจะเจริญด้วยศรัทธาด้วยศีลด้วยหิริโอตตัปปะสุตะจาคะและปัญญาเนี่ยนะ ทีนี้ไอการทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นเนี่ยนะจะต้องมีความอดกลั้นในสิ่งทั้งปวง ทั้งที่น่าปรารถนาและไม่น่าปรารถนามันต้องทนมากเลยนะเขาบอกว่าทำทุกอย่างเนี่ยนะให้ทานก็เพื่อให้คนอื่นมีความสุขรักษาศีลก็เพื่อป้องกันรักษาความสุขให้แก่สัตว์อื่นช่วยให้สัตว์อื่นมีความสุขเจริญเนกขัมมะก็เป็นการช่วยสัตว์อื่นอย่างตรงๆเลยแหละแล้วก็อบรมปัญญาก็เพื่อให้มีปัญญา ช่วยเหลือสัตว์ทั้งหลายให้สำเร็จประโยชน์ภาคเพียรพยายามก็เพียรเพื่อประโยชน์ของสัตว์ทั้งหลาย แล้วถามว่าชีวิตของผู้ที่ทำอย่างนี้ประสบแต่สิ่งที่น่าปรารถนาหรือไม่น่าปรารถนาบอกชีวิตก็ต้องคละเคล้ากันไปทั้งสุขและทุกข์สิ่งที่ไม่น่าปรารถนานำมาซึ่งความ ความทุกข์สิ่งที่น่าปรารถนานำมาซึ่งความสุขโดยปกติแล้วสัตว์ทั้งหลายเมื่อเจอสิ่งที่น่าปรารถนาก็ติดหนับอยู่ตรงนั้นแหละเมื่อเจอสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาก็มัวแต่โอดครวญก็เลยไม่ได้ทำบุญเนี่ยนะเลยไม่ได้สร้างบารมีต่อไปท่านก็บอกว่าสิ่งที่น่าปรารถนาก็ไม่ยังจิตของท่านให้ติดข้องสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาก็ไม่ได้มองว่าเป็นอุปสรรคที่จะขัดขวางในการเจริญ บารมีก็มีความอดทนได้เนี่ยนะและพูด ปรารภความเพียรนี่เป็นวิริยะบารมีใช่ไหมอดกลั้นเป็นขันติบารมี ไม่พึงพูดผิดความจริงเนี่ยนะก็คือคำพูดพูดคำไหนก็เป็นคำนั้นเพราะว่าทุกคำที่ท่านพูดท่านคิดมาเป็นอย่างดีแล้ว เพราะท่านพูดอะไรพูดว่าจะให้ทานพูดว่าจะรักษาศีลพูดว่าจะเจริญเนกขัมมะอบรมปัญญาภาคเพียรอยู่ด้วยวิริยะท่านจะต้องอดทนได้คำพูดเหล่านั้นจึงเป็นคำพูดที่ไม่ผิดเป็นคำพูดที่จริง แล้วก็ ทุกอย่างเนี่ยนะน้อมนำประโยชน์และความสุขเข้าไปให้สัตว์ทั้งหลายเรียกว่าแผ่เมตตาแผ่ประโยชน์และความสุขไปให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยใจที่กรุณาเนี่ยนะมุ่งทำไฉนสัตว์ทั้งหลายจึงจะพ้นไปจากความทุกข์เนี่ยนะ อันนี้ก็เป็นอะไร เมตตาบารมีลักษณะของเมตตาก็คือมุ่งบำรุงความสุขด้วยกรุณาก็บำบัดความทุกข์ทั้งปวงออกไป สุดท้ายบอกว่าอุเบกขา การเกิดขึ้นแห่งทุกอย่างใดอย่างหนึ่งที่มีแก่เหล่าสัตว์หวังการเกิดขึ้นแห่งทุกข์ทั้งปวงนั้นไว้กับตน เอาทุกข์ของคนอื่นมาเป็นทุกข์ของตนเอาภาระของผู้อื่นเรียกว่าไปเที่ยวขอรับภาระคนอื่นทั่วไปหมดเลยนะเรียกว่ารับภาระแห่งสัตว์อื่นเห็นความทุกข์ของคนอื่นแล้วเก็บมาไว้ในใจตนว่าเห็นความเดือดร้อนของผู้อื่นก็เอามาไว้ในใจตนว่าทำไฉนเราจะช่วยเขาให้พ้นจากความทุกข์ได้เนี่ยนะเรียกว่าบางทีเนี่ยเห็นคนอื่นป่วยก็บอกคนนี้ป่วยมากกว่าคนนั้นอีกเพราะอะไรเพราะคิดว่าจะทำยังไงให้พ้นจากความป่วยเนี่ยนะเพราะฉะนั้นคนที่รู้จักความป่วยและรู้จักวิธีรักษาความเจ็บป่วยจึงรอบรู้กว่าคนป่วยเขางั้น ทีนี้ท่านก็เป็นคนที่ทำบุญมากขณะเดียวกันก็ไม่ได้เย่อหยิ่งพยองถึงใครทำบุญแล้วก็ไม่รู้จักอนุโมทนา แต่เป็นผู้ที่อนุโมทนาในบุญของสัตว์ทั้งปวงก็คืออนุโมทนาในบุญของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่เคยมีมาแล้วเนี่ยนะอนุโมทนาในบุญของพระปัจเจกพุทธเจ้าอนุโมทนาในบุญของพุทธสาวกทั้งหลายอนุโมทนาในบุญของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายที่เขาประพฤติดีปฏิบัติชอบอนุโมทนาบุญไม่ว่าเขาจะให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาอ่อนน้อมช่วยเหลือกิจการงานที่ไม่มีโทษนะบุญที่เกิดจากอุทิศส่วนกุศลบุญที่เกิดจากอนุโมทนาแสดงธรรมฟังธรรมทำความเห็นให้ตรงก็คืออนุโมทนาทุกบุญญกิริยาวัตถุทั้งสิบเนี่ยนะเห็นสัตว์เราอื่นกระทำบุญใดๆ ที่เคยทำมาในอดีตหรือในปัจจุบันก็อนุโมทนาในบุญกุศลคุณงามความดีทั้งหมดที่สัตว์ทั้งหลายทำ เรียกว่าบันเทิงในบุญของคนอื่นบันเทิงในทานกุศลของคนอื่นบันเทิงในศีลบันเทิงในสมาธิบันเทิงในปัญญาถ้าเขาได้บรรลุโสดาปัตติมรรคก็ยิ่งดีใจไปกับเขาเรียกว่าอนุโมทนาในบุญกุศลคุณงามความดีซึ่งตรงกันข้ามเพราะไม่ใช่เป็นคนที่มีใจมักริษยาเนี่ยนะเพราะคนริษยานี่เห็นคนอื่นบอกว่าบางคนนี่ทำบุญแต่เห็นคนอื่นทำบุญมากกว่านี่เริ่มเริ่มเครียดแล้วเพราะอะไรเพราะว่าตัวเองริษยาแต่นี่เพิ่งมีแต่อนุโมทนาว่าดีแล้วดีแล้วสาธุ และอีกในหนึ่งท่านบอกว่าพิจารณาเนืองเนืองซึ่งความที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายมีอานุภาพมากก็ก็แสดงว่าจิตใจของท่านโคจรไปในพุทธคุณซะส่วนใหญ่เนี่ยนะโคจรในปุพพจริยาคุณในสรีระคุณและอรหันตคุณเป็นต้นหรือโคจรไปในพุทธกิจทั้งหลายโคจรไปในพุทธานุภาพต่างๆของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ กระทำกรรมใดๆด้วยกายด้วยวาจากรรมนั้นทั้งหมดมีจิตน้อมไปเพื่อโพธิญาณเป็นเบื้องหน้าเนี่ยนะเบื้องแรกก็คือเบื้องหน้านั่นแหละ เหมือนกับว่าคนเดินทางที่มีจุดหมายเนี่ยนะเรียกว่าก้าวทุกก้าวมีเป้าหมายฉันใดบุญทุกอย่างที่พระโพธิสัตว์ท่านทำก็ฉะนั้นเป้าหมายอย่างเดียวคือโพธิญาณ ด้วยอุบายนี้พระโพธิสัตว์เป็นผู้ที่มหาสัตว์ประกอบด้วยขวนขวายในทานเป็นต้น มีเรี่ยวแรงมีความเพียรบากบั่นสะสมบุญ สะสมญาณสัมภาระหาประมาณไม่ได้ทุกวันเนี่ยนะทุกๆวันนั้นบุญแต่ละอย่างแต่ละอย่างนี่นับประมาณไม่ได้เรียกว่ามีค่าหาประมาณไม่ได้แต่ละวันแต่ละวันที่สะสมเนี่ยนะจนตลอดชีวิตชีวิตแล้วชีวิตเล่าที่สั่งสมบุญหาประมาณไม่ได้จริงๆถ้าบุญทำมาเล็กน้อยผลของบุญมันก็เล็กน้อยเมื่อสั่งสมบุญหาประมาณไม่ได้ผลของบุญก็เลยหาประมาณไม่ได้เนี่ยนะก็สะสมบุญที่หาประมาณไม่ได้เพื่อจะได้เป็นพระพุทธเจ้าผู้มีพระคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้นะ